โอ้ย เถ้าแก่บ่รับคนงานบ่ บ่ให้เก็บซอยได้บ่
ข่อยมีลูกน้องประจำอยู่
โอ้ย ให้ข่อยเก็บนำแน่ ข่อยก็อยากเก็บ ข่อยบ่เอาตังค์ดอก แต่เอาบักพริกไปกิน
ว่าแล้วลูกน้องประจำข่อยก็จักไปไสเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ ละมาลูกน้องเจ้านั่น
เสียมันพักงานอยู่นี่
โอ้ย เจ้าเก็บผู้เดียวสิแล้วบ่ล่ะนี่ โอ้ย เบิ่งลูกดกว่าซั่นพุ้น แถวใดก็ได้
เฮ้ย จักไปไสลูกน้องก็ได้ สิให้มันพักงานอยู่นี่ มาซอยข่อยโลด เจ้ายังบ่มีงานเฮ็ดบ่
บ่ละเนาะ
เออ มาซอยข่อยเด้อ
โอ้ ลูกชายเจ้ามาละติ
โอ้ ลูกชายมาเขาก็เฮ็ดหยังพวก
อ้าว ข้อยเห็นลูกชายเจ้าเลี้ยงบักพริกอยู่พุ้นอยู่เด้ล่ะ เอา แล้วก็ได้ย้อนปานนั้นล่ะ เขาบ่ได้มาเก็บตากแดดก็ได้ เขาก็เลี้ยงบักพริกให้อยู่
จักแล้วบ่เห็น
โอ้ รอบนี้ลูกใหญ่ขึ้นอยู่ตัวละ โอ้ย ข้อยไปเอาตะกร้าก่อน ตะกร้าอยู่ทางใต้
เก็บมันเป็นแถวไปเด้อ ไปเก็บเป็นแถวเด้อ
จ้า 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 จ้า
อย่าเก็บมั่วคือปีที่แล้ว ปีก่อนเด้อเจ้า
เฮ้ย
ลูกน้อยละเด็ดบ่เอาเด้อ
โอ้ บ่มีลูกน้อยให้เด็ดละล่ะ
ว้าย เบิ่งดีๆ ก็มีลูกน้อยเต็มคือเก่านั่นล่ะ
เออ ได้ละเนาะ เอาแนมเบิ่งมันก็ยังมีน้อยมีใหญ่คือเก่าล่ะเนาะ พุ้นน่ะ ใส่คือเก่าหั่นล่ะวะ
ข่อยเห็นอยู่เด้อปีก่อนนั่น
เฮ้ย
เอ้ย เจ้าอย่า เจ้าเอาใส่กระเป๋าเสื้อนั่น ข่อยทำท่าบ่บอกเจ้า
อันลูกจังซี่นะเขาบ่เอา เมียเจ้าบอกว่าบ่เอานี่นะ ลูกจังซี่เนี่ยเพิ่นให้เก็บออก
เอาแบบนั้นเอาถิ่มไปเลย
เออ ใหญ่มาน่ะมันกินแย่งปุ๋ยซื่อๆ นี่มันบ่สวย มันเป็นเกล็ดร่องนี่มันบ่งาม เพิ่นบอกเด็ดออกโลด ข่อยก็เด็ดอันนี้ล่ะออกเด้ ข่อยใส่ในกระเป๋าเสื้อซื่อๆ
แม่นอยู่บ่
เออ
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นหน่วยน้อยๆ บ่ เห็นลูกติ๊ดเดียวเนาะ
ก็ลูกง้อนั่นล่ะ
เออ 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 เก็บไปกัน โอเค โอเค
โอ้ย ลงไปเก็บทางใต้ขึ้นมาก่อน ห้วย แถวนี้สิแล้วง่ายบ่ละบาดนี้ ข่อยเข้าถืกแถวบ่น้อ โอ้ย โอ้ย มันก็คือกันเบิดเลยเนาะ แถวใดก็ได้
เต็มอีกแล้ว เบิดละ
เอ้า เต็มแล้วบ่เจ้า
ห่วย เป็นเถ้าแก่ก็ต้องเฮ็ดงานเร็วจั่งซี้ล่ะ
โอ้ จ้า จ้า จ้า
ฟ้าวเฮ็ดแหน่
ก็เก็บอยู่นี่ล่ะ
เจ้าคือเว้าเก่งแท้เดี๋ยวนี้
เอ้า
ยามเฮ็ดเวียกข่อยบ่มักเด้อคนเว้าเก่งนี่
เฮ้ย เถ้าแก่ข่อยว่าเพิ่นบ่มักคนเว้าเก่งว่าซั่น โอ้ย ตัวน้องมันจั่งบ่เหงา เก็บบักพริก เก็บบ่ปากบ่เว้า มันก็ โอ๊ย เงียบเหงาเว้ย มันไม่ใช่สไตล์อะ โอ้ย สิแม่น ก็ต้องมีเว้ามั่งล่ะ ดูดคุยนำเบียร์นี่ก็บ่ได้ เอา ฟ้าวเก็บไป ฟ้าวเก็บ ไปเข้าไปอีก